สำบายดีพี่น้อง ขออนุญาตถามพี่ฝ้ายไปเนาะได้ยินข่าวจากประธานนางว่ามาหยังเกาะ
ชกมวยครับ
มาส่งไหม
ชกมวย
อีหลีที่ไอ้เจ้า
ดู
โอ้เขาออกข่าว
ดูการกาดมวยครับ
เขาออกข่าวกันทั่วโลก
การมวยยังไงนะการมวยยังไงนะ นี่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 ตั๊กแตนยงโย่เลยครับ
เคยเห็น
ก็ใส่ยูสูนนี่
บ่เคยเห็นแต่เราเป็นนักร้องเป็นนั่น
โอ้เก่งทุกอย่างครับคุณนี่นะ
ต้องไปเบิ่งครับ
กระโดดสูงนี่หมดเลยครับเป็นคนที่กระโดดสูงมาก
เพราะว่าตอนก่อนสิมาตีมวยผมก็เป็นนักบาสมาก่อน
นัก
แน่
ครับเล่นบาส
ก็เล่นบาสอยู่บ้าน
ลองกระโดดด้วยครับ
บาสเกตบอลนี่
กระโดดสูงกระโดดสูง
นี่
นี่อ้าปากน้ำต้องกระโดดอ่ะ เออว่าไม่ขี้ข้างคากินแมงเม่าปะเดี๋ยว
ฝากเชียร์นะครับ
มันเป็นรายการนี้อย่างพี่เอา
เป็นรายการ
เอาฝากมากฝากมาก
ศึกวันพระเจ้าตาก
โอ้ศึกวันพระเจ้า
จัดใหญ่แห้งครับจาก
โอ้เป็น
ค่าย PK แสนชัยค่าย PK เลย
เขาค่ายพีเคแสนชัยเลยอ่ะ
เนี่ยก็ยังว่าข่าวดังแห้งครับ
ผู้ชกผู้ชก
ต้องฝากดูด้วย
ผู้ชกเขา
ผู้โชคนะค่ายพีเคแสนชัยยิน
เนี่ย
ครับ
ตายบ่แสนชัยบัตรเนี่ย
เตรียมตัวเลยตีเบิ้งนี่
มึงตายว่าจะเขา
เตรียมก็เตรียมไว้เรียบร้อยไว้แล้ว
เตรียมนี่เตรียมยังครับเตรียมนี่
รถกู้ชีพ
เตรียมลงลง
โล่ง
เตรียมลง
เตรียมให้
เตรียมให้เพื่อนเตรียมให้กันก่อน
ประกบแล้วเมื่อวาน
ผู้เห็นบ่นี่
โอ้นี่ว้าเอาอีหลีอ่ะ
นี่แล้วครับผมประกบเลยนะ
บ่ได้เล่นกันเนี่ยครับ
นี่หลายคู่อยู่
งานนี้มีไปนวมบ่
ครับผม
กัดมี4 ล้านขึ้นครับ
4 ล้าน4 ล้านเงินบ่ครับ
บ่แล้วกีบนี่แหละครับ
แถลงข่าวเมื่อวานนี้
อยากถามผมจังซั่นนี่ล่ะป๋าผมก็
ค่ายของประธานห้าง
เอาวันที่เท่าไหร่เอาสิให้พี่น้องเขาสิ
28 28
28 ครับ ไปดูกันได้เลย
28 ธันวา
ครับผม
นะครับงานพระเจ้าตาก
ใช่ครับมีการไล่สด
จะเป็นวันสิ้นลมหายใจของไฟ
ใจของไฟเมฆะ
ไม่ใช่วันเจิดจรัส
วันเจิดจรัสแสง
ครับผม
นะครับ จากต่อยไฟนี้เสร็จแล้วก็น่าจะไปเมืองนอกเลย
พอรักษาตัวกรามหัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ป่ะ
ครับ ไปต่อยกับแฮกเกอร์ตี้
เฮ้ยอะไรชื่ออะไรนะ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
พลาดไปพลาดไป
นี่ไม่ทำแล้วนี่
มันได้โปรโมเตอร์ดีพี่น้องครับ
ครับผม
มีความสามารถก็คือกระโดดสูง
นี่แหละครับ
นะครับ
ก็ผมเป็นนักบาสมาก่อนเนาะ
แมน
แต่ก่อนในส่วนสูง 180 ครับ
กระโดดดูมันเลยหด
บ่แพ้แอร์นะครับนั่งรถมา
แพ้แอร์หดลงเรื่อยๆหดลงเรื่อย
ลงหยอลง
หน้าหนาวจะเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
ๆหน้าฝนนี่ขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นประมาณนี้
ครับ
นี่พ่อก็จะว่าขนมต้มมากลับมาเกิดใหม่นายขนมต้มมีความ
นี่นี่
นายขนมต้มมีความสามารถคือสามารถกระโดด
พม่า พม่า7-8 คนนั้น
ไหว
ผู้ละหมัดได้นะครับ ลงไป
ผู้ละมัด
ครับผมจำ
ของเขาเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวผมเลยลึกชาติก่อน
นี่
สี่คน
เจ้าต่อย
สี่คนนี่ถึกศอกครับ
เจ้าต้อยเขาผู้ละมัด
เขาต่อยผม
สถิติฟังสถิติครับ
เอาสถิติ
ชกมา 17 ครั้ง
ครับผม
ชนะน็อกครั้งหนึ่ง
ชนะน็อกครั้งหนึ่ง
16 ครั้งนั้นก็คือ
นี่เลย
ชนะ
แพ้ลวดแพ้ลวดแพ้ลวดเลย
คะแนน
ไม่ต้องเล่าก็ได้
ไม่
แต่
ความสามารถของ
ธรรมดา
น็อกแต่น็อกนี่โหดมากเลยนะ
นายขนมต้มคือ
เฮ้ยโหด
ความสามารถของนายขนมต้มคือสามารถกระโดดข้ามหัวคู่ต่อสู้ได้
เขาจะมาต่อย แล้วคนนั้นที่เรา
ครับ
นี่
และคนนั้นที่
กระโดดแล้วไปรอนะ
ไปรอสักก่อนจังลงมา
โอ้ย
ครับผม บางวันในจุดนี้เอาไม้สู้หลง
โอ
โดด้
ย
สูงโพดมันเดอะมันเหิงโพด
สูง
มันนั่นลง
โดดโดดโดดนะ
โอ้มันเฮิงโพด
ครับ
ที่แรกเขาจะเชื่อกูอยู่นะ พอมึงสู้ลงอ่ะ
เอาไม้สู้ลงไง
มึงสู้ลงมึงสู้เป็นมะกอกเลย
ค้างนานค้างนาน
มึงสู้เป็นออกม่วงเลย
นี่ติดตามนะครับวันที่28นะครับเป็นวันที่28ธันวาคมเป็นกรณีพิเศษเลย
28 ธันวา ครับ
นะครับเบิ่งแต่เรายืนเราก็สิฟ้อมนั่นอยู่
เจอกับมนุษย์ต่างดาว
เจอกับมนุษย์ต่างดาว
พูดน่ะ
สอวันฉลอง
ค่ายลูกน้อง
ครับ
ลูกศิษย์ของวัดฉลอง
วันฉลองเลย
ครับ
นี่ไผเป็นไผอันนี้โปรโมเตอร์ผู้ใดพิเศษประธาน
จากไพ่เป็นไพ่เนี่ย ผมครับโปรโมเตอร์
คุ้มซ้อมอยู่ประจำเล่นบ่
บ่ครับ บ่ซ้อมมวยเขาเป็นมวยซุ่มครับ ไม่ซ้อมเลยครับ เพราะว่า ถึงซ้อมไปก็ไม่เกินหนึ่งอันนะครับ
<laughs>
ซ้อมให้มันเมื่อยอย่าง
หนึ่งอันนี่คืออะไรครับ
ฮะ
หนึ่งอันนี่คือ
หนึ่งยกนั่นแหละ
ยังไงคุณก็
เรายังไงก็นอกแน่นอนนะไฟเนาะ
น็อกแน่นอน
มัดเดียว
เผาใช่ไหม
กูเนี่ย
มัดเดียวเข้าไปคือกาดจะตกกาดจะตกจังเดียวบ่เพราะกาดจะตก
ครับผม ครับผม
กาดจะตก
กาดจะตก
แม่นกาดจะตก
นะสั้นก็เขาก็ต้องหาเก้าอี้มาให้กาดนั่ง
<laughs>
ของเรา
ถ้าการตกอะไร
ซ้ อมอยู่ครับซ้อมทุกวันครับ
กาดตกเลย
พาวิ่งซุ่มอยู่ต้นตื่นสมาเล่นอ้อมซุ่มอยู่
วิ่งซุ้มน่ะมันไกลดิ
มือละร้อยรอบ
นี่แหละซ้อมแบบใกล้เอา
มือละร้อยรอบ
เวลาลอยรอบแดนออมซุ่มเนี่ย
แม่น
เล่นอ้อมซุ่มโอ้เป็นวินเลยนะ
โอ้เมื่อยเลย
แม่น แล้วนั่นอยู่
ธรรมดามวยตัวนี้
รายการนี่ก็คือ
ครับมีรายการใหญ่
มีไปนวมพร้อมนะครับบ่ต่ำกว่า4 ล้านงานนี่เป็นงานใหญ่
4 ล้าน 4 ล้านบาท
20,000ครับตอนนี้นะ
ตอนนี้ 20,000
เปิดอยู่ที่20,000
เป็นที่20,000
20,000 บาท
ครับ
มีใครหลายกว่านี้บ่ครับเนี่ย
โอ้ยตัวนั้น20,000ครับ โชคกับบ้านสิงห์
โอ้
นี่ตัวนั้นต้นทางนี่คนนี้ปอบดำโชคกับบ้านสิงห์
โอ้ปอบ ดำนี่ได้คู่ชกนัง
โชคกับบ้านสิงห์
เห็นพี่ไฟบอกว่า
ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้กัน ขวดเหล้าขาว
หัวหน้าก็อยากอาย
ต้องบอกว่าน่าจะยังไงต้องบอก
นี่ปอบดำ
ยืนหนึ่ง
นี่ปอบดำ
โอ้ปอบดำก็ได้คู่คือกัน
ในใจ
นี่ได้ครูได้ครู นี่ นะครับบ่ธรรมดาตัวนี้นะ
ได้กับใครได้ปอบเราได้กับใครได้
สิงห์
บ้านสิงห์ครับสิงห์มิวสิก้
โอ
น่าจะมีน็อกครับ
น่าจะมีน็อก เราน็อกเขาได้แน่นอนใช่ไหม
เขาน็อกผมได้แน่นอน
นี่ไม่ธรรมดาหลานชายได้แท้ครับความสามารถหลากหลายนะครับ
ราชาใจแทนมาเดี๋ยวท่าน
ครับผม
อ๋อ
เตะสืบตะกร้อหลังเท้าเลยเนี่ย
เสิร์ฟหลังเท้าเลย
นี่เบิ้งนี่การเตะตะกร้อเนี่ย
ครับ
คนธรรมดาทำไม่ได้นี่ดูทักษะดูการยืนก็รู้นะครับว่าเขามีประสบการณ์
ครับใช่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 
นี่การยื่นมือนี่
นี่
ดูนะครับ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ธรรมดานี่คนนี้นะครับ หลานชายแท้ๆฝากด้วยครับ กระโดดสูงคนนี้
กระโดดสูง
ครับ
ได้กี่เมตรครับ
เก่งมาก 70 เมตรกระโดดนะ
นี่โอ้คือ
โอ้
ครับ ไม่ธรรมดา
ถ้ามีเรื่องเนาะมีเรื่องมีราวเนี่ยโอ้ย
โอ้ย ตัวนี้มันธรรมดาคนสู้คน
ยอดแล้ว คนสู้คน
เนี่ย
เออ นี่
แน่ๆคันเว้าถึงบ่ได้
พี่ เห็นไหมเวลามันโมโหเนี่ยมันจำใครไม่ได้
ไปยอง
เห็นไหมเนี่ยมันเรียกหัวหน้าค่ายมันเรียก
มาหากูก่อนมาหากูนะ
ปาด
มากูก่อน
หมูหยองเป็นสปอนเซอร์บ่งั้นนี่
เป็นหัวหน้าค่าย
ครับ
เป็นหัวหน้าค่าย
หัวหน้าค่ายครับผม
มานี่เรียกมานี่ดิ
ประธานนี่เป็นโปรโมเตอร์
ครับผม
วางไหนครับ
นี่เห็นไหม เราอยู่แบบพี่น้องกันเนี่ย ยื่นหัวมานี่คิดว่า
ตบเลย
ผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น
อ๋ออันนี้กตัญญูครับรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ ใช่
ไปมาสัมมาคารวะ
เห็นไหม
นี่ไม่กล้าตบหรอก
นี่
กล้าตบหรอก
เอาคือดังดีแท้
อ๋อ อาจจะตบหมูหยอง แต่ว่าผมเป็นน้าแท้ๆนี่ไม่ตบ
ไอ้
<coughs> เป็นพี่ชายแท้ๆเลี้ยงมาตั้งแต่
คือเป็นไอ้
ครับผมแค่นี้นะครับผม
อย่าไปอยู่ใกล้มันอย่าไปอยู่ใกล้มัน
สะดุดโอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สุดยอดสุดยอด
วันที่28พี่น้องสั่งสีสันนะครับข้อมูลข้อมซืนอยู่ที่วันที่28ค่ะงานสมเด็จพระเจ้าตาก
28 ใช่ครับอยู่ที่อยู่ใส่ก็เนี่ย
เป็นงานใหญ่
สมานการไหม
สมานกาเมนครับ
กาเมน
สมานกาเมน
สุ่มได้ไหนเล่า เจอผมแน่นอนคู่สอง
โอ้
ประมาณชกประมาณ
ชกเสร็จก็ต้องขึ้นคอนเสิร์ตต่อ
ใช่คอนเสิร์ตอีก
ชกเสร็จขึ้นคอนเสิร์ตต่อ
ขึ้นคอนเสิร์ตหน้าบวมปุ้ยปุ้ย
ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งหน้า
ว่า พี่ฝ่ายแล้วว่ามัดเดียวแล้วว่าขึ้นไปคือ
ไปกับมัดเดียว
บ่กายสิหยังเลยคือหยังสิไปทุบอย่างเดียวเลยวันเนาะ เออแล้วว่าบ่ต้องอีหยังยากเลยฝ่าย
ไปทุกอย่างเดียว
ย่างไปฮอดคือทุบมัดเดียวเลยนะ
มือนี้แลนมาแล้วเด้ มือนี้แลนมาแล้วแค่100
แต่
เมตรตัวก็ดังแล้ว
ปา
แลนออกกำลังกายเรียบร้อย100
ไปเนี่ย
เมตรพอ
100 เมตร
เรียนอ้อมซุ่มมันมือละ100 รอบพุ่นนะ ฉายาขนมต้มมาเกิดใหม่
แม่น
ถามแล้วคือมีความกระโดดสูงว่ามันโดดสูงธรรมดาโดดสูงเกินไปเราไปล้ออีกต้อง
ผมเพิ่งขึ้นนั่นขึ้นมองได้ไม่สาวสู้ลงนี่ละเนี่ยนี่
ไม่ธรรมดาคนนี้ครับ การร้องเพลงก็ไม่ธรรมดานะครับ
เออเชื่อ
เพลงหยังก็ลูกเพลงหยังก็ลูก
ไอเป็นแค่คนขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บ่คือมีเอา
นี่ครับ เคยไปประกวดเงาเสียง น้องชายแท้ๆของสนุกสิงห์มาศ
เนี่ย
นี่
ครับผม สุนัขสิงห์มูด หยอกหยอกหยอกเคยประกบคู่กับลำเพลินวงศกร
เนี่ย
ครับ
ความหล่อป่ะครับความหล่อป่ะ
ลำพังก็จะเอาตัวไม่รอด
พ่อคนเก่งพ่อเอาตัวรอดคนเดียว
เห็นไหม เห็นคนนี้นิ่งแบบนี้ค่าตัวไม่ธรรมดานะครับ
ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
เล่นหนังมาไม่ต่ำกว่า20ได้ไหม
นี่ถึง
หน้าหนังเลยนะนี่หน้าหนังเลย
หน้าหนังเลย
หน้าหนังผีโอ้ เอาเซ็นเซอร์เราด้วย
เอาคลิปนี้ไปสำนีสนอนพอกันไม่คลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ไม่เป็นไรที่ผมไม่เป็นไร
เฮ้ยเห็นไหมเขามีเพื่อนเขา
เอา ได้เพื่อนใหม่
ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอกว่าเป็นเพื่อนกันไม่กล้าตบหัวหรอก
โอ้เพื่อนเหรอ โอ
แต่ว่าคนนี้ก็ดีมีสัมมาคารวะครับลูกอย่างหมูหยอง
้ เออ
ไม่กล้าหรอก
นะครับหมูหยองเล่นซิ่งแดกนี่
ใช่
ดูหน้าตาก็อ่อนโยนเป็นคนมี
ครับผมมีวินัยดี
วินัยดี เออเป็นคนมีวินัยดี
ไม่
ไม่
เฮ้ย
กล้าหรอก
กล้า
มันจะไปตบพี่ได้ไงมันเขานับถือกัน
ไม่ได้
เขาไม่ค่อยเล่น
ไม่
ไม่
ดอก
ตบหรอก
กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
เออ
ดูหน้าเขาก็รู้ว่าเขามีมารยาทโอ้
นี่
นี่
อันนี้เขาเรียกว่า
เอ้ยถ้าจะตบขนาดนี้
เอาเล่นๆกัน
ถ้าจะตบขนาดนี้มึงลูบหัวกูเล่นดีกว่า
เอาจริงเลย
เอาโอ๊ย ประชด
มีเวลาเราก็
นี่
เออสนุกสนานไปแล้ว
ไม่กล้าหรอกในกับคนนี้เนี่ยอายุแค่นี้ผมไม่กล้าหรอก
60 แล้ว 60กว่าแล้วไม่กล้า
ไม่กล้าหรอก ไม่กล้าแล้วนี่รุ่นตาแล้วไม่กล้าแล้ว
ไม่กล้า ดูยิ้มก็ออกว่าไม่กล้า
เอ้ากล้าเปล่า ไม่กล้าหรอก
ดูตาก็รู้
เอาคลิปไว้สำหรับพี่น้องกันไม่ใช่สวัสดี
ไม่